กะโอเคพี่น้องเนาะอ่าบ่าวจันผ่านมาเห็น อ่ามีตู้ผู้หนึงพี่น้องเลยเพิ่นย่างตามทางเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิย่างไปทางใดก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย โดยสบายดีมีตู้ โอ้ไปทางใดเด้นี่มาแต่ทางใดนี่
ไปขอเมื่อแต่มาแต่บ้าน้
โอ
ทุกยากแม่ก็มา
โดยโดยโดยเฮาขอถามหน่อยเด้อ
เออ
โดยโดย <laughs> นั่งอยู่นี่ก็ได้เนาะ
เออนั่งอยู่นี่ได้
จ้าจ้าจ้า โอ้พากันย่างมาแต่ไสนี่
นี่มามาแต่เฮือน
มาแต่บ้านใดเจ้าน่ะ
มาแต่บ้านชิกีเมืองพีน
อ๋อย่างมาบ่นี่น่ะ
เมืองชิโปนยางไม่มีเงินขี่รถ
อ๋อถูก
ไปชะโน
สิไปชิโน่ผู้
เยอะแก
โอ้ <laughs> มาจากคน
ลุย สามคน
โอ้ นี่ น้อง เจ้า โดยโดยโดย
เฮือนอยู่กับบ่มีน้อยๆเฮือนแม่ก็มา
ตั้งตั้งมาหาอันคอนี่บ่อันย่างลงไปนี่หาข้อเข่าคอน้ำนี่บ่
ขอขอเงินชื่อเขา
อ๋อหาเอาเมื่อซื้อข้าว อันแม่ซื้อหยังขอโทษเด้อ ซื้อหยังเจ้าน่ะ
ชื่อเพะ
ซื้อเพ่ง
เพะ
เพะโอ้อันนี้จักปีได้ไหม
เออบ่ฮู้จักเลยลูกเอ้ย
บ่ฮู้อายุเลย
ไปเฮืออยู่เลย
เอ อโดยโดยพากันย่างมา
ย่าง
กินข้าวกินน้ำได้บ่มื้อนี้
ย่าง กินอ่าเบือดอืม
อืมเอากินอยู่ในวัด
เออ
โอ้มานอนแบบค่ำใส่นอนหั่นบ่
เออก็นอนแล้วนี่ไปคอชะโนไปคอชวันแน่นี่
โอ้สิย่างเมื่อพุ่น
ย่าง
ป๋อบ่แม่นมันใกล้ได้พี่น้องเอ้ย
ย่างใกล้ย่างใกล้บ่ลุง
ประมาณ บ่บ่ใกล้ได้ไกล
เอออืม
<laughs> ยังไกลได้พี่น้องเอ้ยโอ
บ่มีเงิน
้ย่างมาแต่เมืองพีนพุ่นนี่เนาะ
บ่มี บ่มีเงินขี่รถนั่น
อื มย่างตามทางไปเรื่อยๆมื้อนี้กินข้าวแล้วกินอยู่ในวัดบ่
เออไปทางเลย กินอยู่วัดนั่นนี่เขา
ขอขอวัดกิน อ่ามีหยังแน่อยู่ในหั่นน่ะ
วัดเขาให้
เบิ่งอยู่ห่าสมสินักแท้
มักเอ้ยเอ่อมักแตง
อ่าเถอะ
นี่ลูกเอ้ยนี่ขนม
อืม ขนมเพิ่นเอาให้บ่
ขนมมาให้นี่นักแตงมาให้
เออโดย
นั่นนี่
เอาไผเอาให้มักแตง
นี่
อ๋อเพิ่นบ่เอาให้บ่
นี่
โอ้ยนี่พี่น้อง
นี่เข้านี่นี่
ทิบข้าว
นี่
เออข้าวเอาในวัดบ่
เมีย เอาวัดให้จะกินจะ
เออ เพิ่นจกให้
เออเอามา
เออ
เอากินไปน้ำชาติ
โดยโดยโดย
เยอะ
พอได้กินเนาะ
เมื่อยเด้อเออ
อืม เดี๋ยวอันลูกผัวเลยซะบ่ได้มานำบ่
ผัวตายแล้ว
เอ้าผัวบ่มี
มีผัว
เออ
ลูกยังน้อย
ลูกจักคนแม่นี่
ลูกช่องคุณมายังน้อย
ยังน้อยอยู่
เฮียนนะนี่ชื่อ
อ๋อโดยโดย
ทุก
โดยแล้วอันอยู่กับไผซะลูกยังน้อยแม่มาไปซี่แล้ว
อยู่ไปพอดีอยู่น้ำพอเดียว
อืม มีอันสองคนเอ้ยกับน้องบ่
เอ้ยบ่มีลูกเอ้ย
เออ
แม่ก็แดง
อ๋ออันเอื้อยของอันแม่นี่บ่มีบ่มีลูกแม่ก็แดงเลย
เออ
เออเออเอออันลูกนี่อันผู้หญิงคือผู้ชายลูกแม่นี่
นี่ลูกแกเพื่อผู้หญิงช่อง
อืม
ผู้ชาย ช่อง
เอาอันลูกของแม่นี่ได้มีสี่คนผู้
เออชีคน
อ๋อโตพี่น้องเอ้ย
ทุกข์เลยลูกเอ้ย
เด้อแต่ว่าผัวนี่ อ่าบ่มีเนาะตอนนี้เนาะ
บ่มีตาย
ผัวเสียแล้วแม่นบ่
ตายผัวตายนี่เจอ
เออ
สิบ สิบปีสิบห้าปีแล้ว
เพิ่นเสียไปนั่นบ่
เออ
โอ้โดยโดย
ทุกข์ นี่เมื่อนี่เมื่อเก็ดในลูกท่าอยู่เหือดเมื่อนี่
เออ
กินข้าวก็อยู่ทะแกปะทอกทานนี่
เออโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยก็คือลูก
เฮ็ดให้หมดน้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำท่วมมาชะโปนนะน้ำชะโปนนั่น
อื
ทะเลชะโปนนั่น
ม อยู่อันมาสิโปนพวกเมืองพีนพวกนี้เนาะ
เออเมืองเพนเมื่อเมื่ออะไรเมืองคือเมืองเพนมาบ้านบ้านชะกี
บ้านสิกี
บ้านชะกีลุงชังไหล
อ๋อเข้าไปไกลบ่แม่
ไกล
เออโดยพี่น้องเนาะ เจ้า
ใต้บ้านน่ะขึ้นรถแม่ บ่เอาเงินน่ะทุกข์ยากไปบ่เอาบ่เอา
อืม เออ
ลงตังเมืองเพตัง นี่ตังลงหินนั่น
อัน แม่นี่บ่อันขึ้นรถมีแต่เพิ่นบ่เอาเงินบ่
เออรถแม่แน่รถแม่ชาวบ้านนั้น
เออ
จอดตรงลงหิน
เออเออ
จอดลงหินช่องมือแล้ว
โดย
พอ
เวลาแม่ขึ้นรถซี่กับเพิ่นเอาเงินนำอยู่บ่
เมื่อ บ่มีเอาเอาเงิน
เพิ่นก็เพิ่นก็ให้ขี่ละล่าเนาะ
เออชีละละ
โอ้พี่น้องเอ้ยโดยโดย
ทุกข์ เว้ย
<laughs> อ่าพากันเบรกกันนี่กันหามอัน
ยาก
มักแตงมักเต้าเนาะ
เออ
อืมหาเลาะ
นี่นอนนี่ นอนนี่มุงนี่
โดย
ผ้าห่มก็บ่มี
อ่าแบบ
นอนด้วยนอนนอนวัดนี่นอน
โดยโดยโดยเปิดเมื่อไปค่ำจะใช้ได้ขออันวัดนอนเนาะขอนอนพักส้นอยู่ในวัด
เออนอนวัด เออ
เออมากินข้าวกับหยังมื้อนี่
บ่มีเห็นยังกินกับน้ำเทานี่กับน้ำแตงนั่น
สิกินกับหมักแตงบัดนี้เนาะ โอ
โดย้
ยโดยโดยพี่น้องเลยก็ไปซิโนยังอีกเป็นเท่าไรลักผู้ใดยังไกลใด
ไปชะโนยังจะหนักยังเสหลักได้ลูกเอ้ยชะโนนั่น
ยังไกลอยู่ยังประมาณ โอ้ เศร้าสามสิบลักพอแล้วเพื่อสิฮอดนะ ยังไกลอยู่พี่น้องเลย เอ่อโดยมากันสามคนติ โอ้ยโดยโดยโดยพี่น้องเลยเจ้ากับ
น้องชาน้องช่างมือเมื่อ
ลงมาเลยสองมือสิเมื่อบัดนี้
เออเมื่อชาวบ้าน
โดย
นอนชาวบ้านนอนชะโน แก ลูกพาอยู่เฮือนไปไหมเอ้ย
เออ
ช่องชี้มือเมื่อเด้อคอยยักเข้า
โดย
อยู่นาพเดียวคอย
เวลาอันมาคอไปชี่ก็ เพิ่นเอาข้าวเอาน้ำให้นี่สิเอาเมื่อนี่ได้มันบ่หนักบ่ ถ้าเพิ่นเอาข้าวเอาหยังให้
นี่ละเอาบ่เอาข้าวในลูกเอาเงิน
เอาแต่เงิน
อย่าเอาเงินเจอชื่อตรงมันดง
อ๋อสิเอาเงินเมื่อได้เมื่อซื้ออยู่พุ่น
เออชื่อมันดงชื่อโกน
อ๋อซื้ออยู่พุ่นมันสิใกล้เนาะมันก็สิบ่หนักเนาะ
ไก่ เออ
โอ
อ่ามาเอาเข้าก็บ่บ่เอาหนักนั่น
้ มันหนักเดี๋ยว
เออเงิน
อืมเอาแต่เงินแต่เมื่อซื้ออยู่แถวใกล้พุ่น
เอาแต่เงินชื่อเออเมื่อกี้ชื่อชื่อ
โดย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 
ชื่อชื่อเก้น
เจ้า
เฮ็ดให้ลูกเอ้ยมา
ซื้อซื้ออยู่พุ่นเท่าไรอันเข่าเม
ชามแช่นห้าในรวย
อันว่าสอบหนึ่งนะ
เออ
อ๋อกับ
ห้าสิบโลชามแช่นห้า
กะ สอบละพันเนาะ
เออ
สอบละพันบาทไปได้พี่น้องเลย เออโดยโดย
ถือแกเมื่อจะกินเจอกินเจอ
โดย
ไปเอ็นหมดไปลูกยาซ้ำนี่นะลูกนั่น
อืม
อยู่กับอานอนกับอาเอื้อยคอย
นอนก็อยู่กับเอื้อยตอนนี้เนาะดูกันผากน้ำเอื้อยไว้
เออเอื้อยแล้วเอื้อยบุมีเอื้อยแล้วบุมีมีลูกเอื้อยอีคอยนี่
เอื้อยเอื้อยเป็นเมกระแดง
แม่ก็ได้เอื้อยคอย
อ๋ออันเพิ่นก็มีผัวอยู่บ่
ผัวแล้วได้แล้วผัวบ่บ่มีลูกนั่น
อื มโอ้ยพี่น้องเลยเจ้า จักสิว่าจังใด <laughs> พอดีว่าจันก็ผ่านมาพี่น้องเลย
ทุกข์ยากเออลูกเออ
ผ่านมาก็ว่าเตียงเลยเนาะมาเห็นเห็นแม่เพิ่นย่าง อันพายกระสอบอยู่เนาะ
โดย
อืมก็สรุปแล้วกำลังสิย่างลงไปซิโนพุ่นบัด
โดย
ตลาดซิโนพุ่น
ไปโน
มาได้จักมือแล้วแม่
สองมือแล้วว่าบ่มี
สองมือแล้วยังยังบ่ฮอดซิโนอยู่
บ่ฮัดชะโนย่างเลยบ่มีเงิน
เออย่างยังอีกตั้งไกลพี่น้องเลย
เออ
ประมาณสาม สามสิบลัก
เออ
สามสิบกว่าลักพุ่นแหละสามสิบกว่าโล
นี่มาให้เงินในลูกเอ้ย
ใช้ได้จักพันแล้วมื้อนี้
นี่นี่นี่ให้นั่น
เอ อนี่เด้พี่น้องเลย
เออทุก
ฮอดแล้วว่าแสน
บ่ฮอดนั่นนี่บ่ฮอดใช่นั่นนี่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 
<laughs> เออโดยนี่เด้
นี่ขนมนั่นนี่
โอ้เจ้าเก็บไว้เด้อระวังเฮียเด้อ
เออนี่
อืม
นี่เก็บ
หาเมื่อก็สิซื้อเขาเนาะ
เออเมื่อเกิดชื่อข้าวเก้น
เออบ้านยังแม่บ้านน่ะ
บ้านชิกี
บ้านสกี
เมืองชิโปน
อ๋อถูกพี่น้องเอ้ยทางซื้อก็ยังบ่ทันฮู้แล้วพี่น้องเนาะอันนี้
ทุกเออ เออ
โดยโดยโดย จักสิว่า
ก่อนในท่าอยู่เฮือนในกินข้าว เฮ็ดไห้มาหมดตายเจอมาตายเจอน้ำท่วมหมด
น้ำท่วม อืม มีไห้มีนาอยู่เนาะมีไห้อยู่แต่ว่า
นาบ่เฮ็ดนาเฮ็ดได้ให้
มีแต่ไห้เนาะ
เออ
เออโดยโดย
ทุกข์นี่โอ้ยลูกเอ้ย
เจ้า มีคนอันเฮือนหลังน้อยหลายอยู่บ่แถวน่ะเฮือนแบบทุนทุกคนยาก
เออได้ <coughs> คอยนี่ก็เนี่ยก็ นี่นั่งไงนี่เฮือนคอยอยู่เนี่ยเอ้
อืม
ยเนี่ย เฮือนอยู่กับบุมีช้ำ การพ้นตกเนี่ย
โดย
อยู่กับบ่เอ้ยทุกเลยเลยเอ้ยเอาให้ให้โลดกันน่ะยังนอนนอนอย่าให้ให้
<laughs>
บุมีช้ำอยู่เฮือนนั่น
เออ โดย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 
ช้ำมาเฮือนแมวนั่น
อืม
เฮือน ลูกก็ยังน้อยฮิตนั่นก็บ่เป็ด
เออได้ทำได้เฮียนอยู่บ่ลูก
เฮียนชื่อก็เฮียนชื่อ
เออ
มาฮิตเฮือนนี่ฮิตให้นี่บ่เป็ด
เออเออ
ยังน้อยนี่ลูกเอ้ย
โดยโดยเพิ่นก็ยังน้อยอยู่ลูกเนาะ
เออ
แต่ว่าผัวนี่ผัวผัวเสียบ่จะว่าน่ะผัวตายป้าบ่
บ่เพื่อผัวตายยังน้อย
เออ
ผัวตาย
อันยังแต่ลูกยังน้อยพุ่น
ยังอ่าผัวตายยังเธอทำชีชีเลือด
ลูกสี่เดือนบ่
เออพ่อก็พ่อพ่อตายลูกคอยนั่นพ่อปะอ่าพ่อตายปะนั่น
พอตายปะลูกยังหาก็ได้สี่เดือน
เออยังน้อยลูก
ก็ได้แม่ก็ได้หาเงินเลี้ยงผู้เดียวบัดนี้
หาอยู่มือเดียวเอ้ยอันนี้ก็คือเท่าแล้วนี่
<laughs> จักให้หาก็จักสิได้ซำใดเนาะอันนี้เนาะ
เอ้ยคือเท่านี่ลูกเอ้ย
มีแต่ซื้อกินเนาะข้าวเนาะ
กินข้าวก็บ่มี
ให้ ข้าวน้ำก็น้ำท่วมพี่น้องในบ้านเพิ่นเนาะ
เออ
เฮ็ดข้าวให้แต่มันท่วมแต่บ่ได้เลยข้าวเนาะ
บ่ได้เลย
อ๋อหาเงินเมื่อก็จักสิได้จักอันโดมื้อนี้เนาะ
อืม
ข้าวมึงบ่ฮู้เลยมาได้สองมื้อแล้วยังบ่ฮอดชิโนอยู่
เออบ่บ่ฮอดชโนเลย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเนาะโดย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 อ่าแต่ประเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจันก็สิถามไทยซำนี้ก่อนเนาะโดยโดยว่าจันสิเอาเงินไว้ให้แม่ไปซื้อกับข้าวกับน้ำกินเด้อแม่เด้อ
โดย
โดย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 อ่าโอเคสิแม่เดี๋ยวว่าจันสิเอาเงินให้ห้าสิบพันเด้อแม่เด้อ
ใจเด้อ
โดย
แหงเด้อ
โดยเอาไว้ซื้อข้าวเมื่อไว้เมื่อซื้อข้าวอันให้ลูกกินเนาะ
บนคุดเด้อ
โดย
ยากแม่เฒ่าเนี่ยลำบากใจ
โดยโอ้ยเนาะอันนี้ก็เป็นเงินของแม่ของเอื้อยนางน้อยเนาะอยู่ทางต่างประเทศ
โดย
เพิ่นได้ส่งมาให้ว่าจันหาซอยคนทุกข์คนยากนี่แหละ
โดย
โดยก็อยากให้แม่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นได้แม่
โดย
แบบอันน่ะอวยชัยอวยพรให้เพิ่นแน่
ขอบใจอยู่ดีไม่แห้ง
โดยอ่าให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
เออคน
แม่ก็เป็นชนเผ่าลาวเทิงเนาะนี่เนาะ
เราทึงไปชอด
โอ้โดยเวลาอันกินข้าวกินน้ำเพิ่นว่านี่ได
กินข้าวกินน้ำแล้วจะดอยงัวเด้อ
จะรวยงัวเด้อ
เออจะดอยงัวเด้อ
<laughs> เออพี่น้องอันแบบขอมุกเข้าใจเป็นภาษาลาวเทิงได้เป็นเฮ็ดไปไดแบบขอบุญขอบคุณมันนี่
เออชอนชอนเนี่ย
โซนเนี่ยเออแบบว่านี่ก็แบบภาษาลาวเขาสิเอิ้นว่าขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อฉันบอก
เออขอบใจละลายเด้อคนคนเด้อ
โดยโอ้โดยอันนี้ก็มานำกันบ่
เออกัน
สามคนบ่มาน่ะ
ครับ
อีกผู้หนึงอยู่พุ่น
เออนี่คือหนึ่ง
ผู้หัวเตียงยังถามอยู่พี่น้องเนาะ
เป็นห้างมีไม่ได้ไปข้อ
โดยอ่าเนาะอ่ะเดี๋ยวว่าจันทร์สิเอาเงินให้แม่อีกสิเนาะอ่ะแม่เดี๋ยวอันนี้ว่าจันทร์ให้สิบพันเด้อ <laughs> เอาไว้ซื้อน้ำซื้อในกินซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะแม่เด้อโอ้ยเนาะกะอ่าพากันกินข้าวแล้วแต่เช้าพุ่นเนาะอยู่วัดบ่ขอข้าววัดกิน
มัน
เออโดยโดยโดยสิพากันย่างเมื่อพุ่นอ๋อย่างไปเรื่อยๆนี่เนาะ
หัน
อื
พอชโนนอนชโนนอน
เดี๋ยวสินอนอยู่ซิโน่บ่มื้อแลงนี่
นอนชวัดจะนอนชนาดเจอเมื่อเฮือน
เอ่อก็สิขอบัตรนอนอยู่ซิโน่หั่นก่อนมื้อแลงเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็อีกจักมื้อสิมื้อนี่
น้องช่างมือเลย
อืมอีกประมาณอีกมื้อสองมื้อจังสิมื้อ
เออ บ่มีข้าวบ่มีเงินนี่
อ๋อพี่น้องเอ้ย โดย
แล้วเมื่อเออลูกทาอยู่เฮือดนั่น
<laughs> โอ้โดยโดยโดย แล้ว จะเพิ่นสิว่าจังไดเนาะ เป็นอีกเพิ่นเพิ่นก็ว่ามาแต่เซโปนพุ่นพี่น้องเลย ครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากเนาะ
อ่ะเจ้ายังบ่ได้ให้กินนี่เอ้า
<laughs> อ่า เพิ่นก็ โดยโดย
ไม่เท่านั้นให้แล้ว
เอ้ยเพิ่นก็เอาเงินมาให้พี่น้องเลยเนาะโดย <laughs>
ทุกข์ยากเออลูกเออ
อยู่บ้านไหนฮะ
บ้านชิกี บ้านชะกีไง
วันสกี
เมืองชะโปน หมดน้ำท่วมเลย
มาเมื่อมันใกล้ได้นี่เนาะ
ไกล
ร้อยกว่าโลพอได้พี่น้องเลยขึ้นเซโปน
ย่างเอาบอกมาแต่สิ
ยางบ่มีเงินขึ้นโอเคคือรถนั่น
ย่างมาสองมือแล้ว
ช่างมือแล้วยางนั่น
อืม
ไม่รู้ไปบ้านยัง
โดยโดยโดย
บ้านชิกี
วันสกีเมืองเซโปน
บ้านชะกีลุงชังไล
เอ่อ
เก้า
โดย
โอ้ย
ก็เคยไปไกลสุดฮอดเวียดเนาะ
อืม
ปอเวียดก็ไป
เวียดก็ไป
คนทุกข์แน่
โอ
ทุกข์ละไปยังทุกข์นี่ลูกเอ้ยไป
้ ไปก็บอกภาษาเวียดก็ได้อยู่บ่
เออชาวเวียดก็เว้า
<laughs>
ชาวลาวก็เว้า
โอ้บอกภาษาเวียดก็ได้พี่น้องเลย ตั้งเก่งอยู่ดี นี่ เคยไปแต่เที่ยวกับเพิ่นก็ต้อนรับดีอยู่บ่คนเวียดเป็นจังได
อ่ะ
เพิ่นก็แบบมันอันนี้ใส่เพิ่นดีอยู่บ่คนเวียดผู้ เพิ่นก็แบบเพิ่นก็เอาเงินเอาคำให้เจ้าอยู่บ่
เออจะกันนะอยากกี่ ข้อจะได้ ข้อเตียนแน่
เอ่อ เตียนบ่เขาเอิ้นเงินน่ะ
เออเตียนชินเตียนแน่
สินเตียนอ๋อ
ก่อนเด้อชินเตียนนี่ก่อนเด้อจ้า
เพิ่นก็เอาให้
ช่องเช่น
เออ
ห้าเช่น
เจ้า
อ่อน โอเคจะให้นี่ห้าเช่น
เอ่อ
เมื่อเด้อแม่เท้าเอ้ยกินเด้อ
โดยโดยโดย
ชามลาด
โอ้
ชีลาดเอาเมื่อกิน
เออแบบเป็นแต่ว่าเป็นเงินแต่ว่าเป็นเงินเวียดเนาะ
เออไปไป ไปเฮือนเวียดกับม่วนเฮือนเวียดแกบ้านเวียดไปบ้านลาวกับม่วนบ้านลาว
โอ้
ไปเออมาจอยนัดดา
<laughs> ตั้ง
ไปชัดชื่อนะลูกเอ้
ก็เก่งอีหลีซะเนาะเก่งกว่า
ย
ซุมเขาว่าจันอีกเว้าภาษาเวียดก็ได้อันนี้เนาะ <laughs> เพิ่นว่ากินข้าวว่าได้ใดนะคนเวียด
อืมชาวเวียดก็ได้ กินข้าวอันเกิม
อังเกิม
อันเกิม
โอ้โดย ก็เคยไปเนาะแม่ก็เนาะอ๋อตัว
เออ
<laughs> เนาะ เออก็เคยไปเวียดก็ไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเซโปนใกล้กับเวียดเนาะ
แม่ที่เอาโฮมกายาขาย อะไรก็ เออใกล้เลยเวียด
ก็สิย่างขึ้นไปพุ่นก็สิบ่ซ้ำมาสวรรค์ซ้ำเนาะ
เอ้ย
เออไปเรื่อยอยู่บ่ไปเรื่อยบ่ไปเวียดไปไปเรื่อยอยู่บ่
นอน แต่ ดงหาแกฮอดอ่า ฮอดนะจะให้ปอบไง
ตรงที่
ฮานูแกนอนได้รู้เว้ยนอนต้องรถได้
โดยโดย ไปฮอด ไปฮอดฮานอยพู
เออ นอนรถแม่ได้รถแม่เบียดได้
อืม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 
กินข้าวมาอึดข้าว
นี่เด็กพี่น้อง
ยายกันในด้าลูก
สามคนพี่น้องเนาะพากันย่างมา
แกลูกเนี่ยเลย แกลูก
ไอ้แบบตา
เอ่อ อ่ะใช่ไหมว่าเฮาสิถามสำนี้ก่อนบัดนี้เนาะ สู้ๆเด้อย่างเมื่อกับอ้อตัวไก่ซ้ำพี่น้องเลยซื้อน้ำซื้อในกินเด้อเงินเฮาให้เด้อ
เออ เออขอบใจอยู่นี่ไม่แห้งลูกเอ้ย
โดยโดยโดยอ่ะไปไปบัดนี้ไป <laughs> เพื่อสิฮอดซิโนพี่น้องเอ้ย
เออฮอด
โอ้ย
ฮอด
โอ้
ฮอตโน
นอน
ถ้าไม่ฮอดก็นอนบันคากเนี่ยเอ้ย
นอนกัน
เออแบบคำใส่นอนหั่นใช่ซะเนาะ
นอนบันกระเด็ดเนี่ยเอ้ยใครก็จะให้
เออ
เออกัน
นอนเหือด
ไปเฮือนเวียดก็มาอึดนอนนอนนะอยู่เฮือดนั่น
โอ้ย เออ เจ้าเจ้าอ้าว
อันนี้ลาวเนอะคงจะไปขอที่
โชคดีเด้อแม่เด้อโชคดีเด้อ
คงจอ
สามคนพี่น้องเอ้ย สาม คนก็มีอายุเติบแล้วพี่น้องเอ้ยก็เอ่อพากันย่างมาตั้งแต่เซปูน โอ้ก็สิเมื่อหาคอ อยู่ทางตลาดเซนูเฮาพุ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอ่อคำใส่นอนหั่นว่าซั่นเนาะ บ่มี เอ่อที่พักที่เซาขอส้นขอเซาในวัดในว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย เออเนาะก็ถือว่าเพิ่นก็ทุกข์ยากว่าซั่นเอ่อข้าว มีข้าวมีน้ำกิน แต่มาหานี่ มาหาขอเงินเนาะพี่น้องเนาะเอ่อหลักๆแล้วเพิ่นจึงเอาเป็นเงิน เพราะว่าเอาข้าวเอาน้ำเนี่ยมันหนักเพิ่นว่า เอ่อแบกหามบ่ไหวว่าซั่นเนาะ โดยก็เพิ่นก็สิเอาเมื่อแล้วก็เพิ่นก็สิซื้อข้าวอยู่เขตใกล้พุ่นว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อ่ะก็เป็นอีกเอ่อเหตุการณ์หนึ่งพี่น้องเอ้ยที่ว่าจันทร์ก็ผ่านมาทางเห็นเพิ่นเนาะ ก็จังใดก็ เป็นกำลังใจให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าก็ว่าจันก็ได้เอาเงินให้ อ่าเพิ่นห้าสิบพันเนาะพี่น้องเนาะพอเพิ่นได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินน้ำถนนหนทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าก็ฮ้อนซ้ำเด็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าว้าโถ อ่าโอเคซะเนาะมื้อนี้ว่าจันก็สินำเสนอส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็น <laughs> ไว้เจอกันมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ว่าจันสิขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวจันพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันสิขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ